นับวันที่เหลืออยู่ในชีวิต พ่อแม่ผู้ชราทอดถอนใจ หลายคนจำไม่ได้แล้วว่าถูกนำมาฝากไว้ในสถานสงเคราะห์แห่งนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ วันคืนคืบคลานผ่านไปอย่างเนิบช้า อ่อนล้าไร้เรี่ยวแรง นึกถึงอนาคตงดงามที่รออยู่ข้างหน้า กลุ่มนักศึกษาหนุ่มพกพารอยยิ้มสดใสและพลังกล้าแกร่งแห่งช่วงวัย เดินออกจากรั้วของโรงเรียนนายร้อยเพื่อออกมาเรียนรู้
โรงเรียนนายร้อยตำรวจเป็น สถาบันการศึกษาเฉพาะทาง สิ่งสำคัญที่เราตระหนักก็คือเรื่องของคุณธรรม เพราะว่าการพิทักษ์รับใช้ประชาชนในหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นั้นจำเป็นต้องมีคุณธรรมเป็นเครื่องกำกับจิตใจ
จึงเกิดโครงการนักเรียนนายร้อยตำรวจจิตอาสา ชวนกันมาเยี่ยมผู้ชรา จับคู่นั่งอยู่ข้างเตียง เปิดใจรับฟังเรื่องเล่าในฐานะลูกหลาน เรียนรู้ประสบการณ์ข้ามความต่างระหว่างวัย
รู้สึกดีมากครับ เพราะว่าคุณยายแบบ น่ารักน่ารักทุกคนครับโดยคุณยายวิมลรัตน์นะครับ ที่บอลคุยด้วยคือแบบแกน่ารักมากนะครับ
ก็ดีมาทำให้สนุกให้คนแก่ชื่นใจมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีก <laughs>
สายหน่อย เป็นช่วงเวลาสนุกสนาน เหมือนทีมเด็กตัวน้อย เตรียมเกมมาจากบ้าน ชวนคุณยายจัดทีมมาร่วมเล่น บนกติกาแบบต่อให้ เรียกเสียงฮาได้รอบวง ต่อด้วยวงรำวงใหญ่ ยายหลานประสานเสียงเพลงเร่งเร้าครึกครื้นกันไปทั้งบ้าน
รู้สึกเขาจะรักยายเอ็นดูยายนะคะ น่ารักมาก
ก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมีเจอญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกรู้สึกคิดถึงคุณยายที่บ้านครับ
ยามเที่ยงย้ายมาเรือนนอนของผู้ชราที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ นักเรียนหนุ่มสวมบทผู้ให้บริการ ป้อนข้าว ป้อนน้ำ พร้อมกับเป็นนักเรียนน้อยเรียนรู้ชีวิต เป็นไปตามกฎธรรมชาติ มีเกิดกล้าก็ต้องมีเสื่อมถอย เรี่ยวแรงที่หมดลงแล้วในรุ่นผู้ชรา หมุนวนกลับมาเพิ่มพูนขึ้นในคนรุ่นหนุ่ม เปิดใจให้มองเห็นทางเลือกที่จะใช้ชีวิตเพื่อให้เกิดคุณค่าต่อชีวิตอื่น ในโอกาสเท่าที่จะมีเหลืออยู่ คือการเรียนรู้คุณธรรมจากชีวิต
คือมาอยู่ตรงนี้นะครับ คือมองเหมือนแบบจิตใจเราแบบอ่อนโยนขึ้นนะครับ
เป็นการฝึกจิตใจให้ที่ว่ารู้จักมีความเสียสละ โอบอ้อมอารี ดูแลคนรอบข้างครับ
อยู่โรงเรียนคืออีกด้านนะครับ ต้องเข้มแข็ง แต่มาอยู่ตรงนี้เราคือเราเอาส่วนที่เราเก็บเอาไว้ครับ มาแสดงออกต่อคุณยาย ซึ่งเมื่อแสดงออกมากๆครับ มันก็จะกลืนกลืนจนแบบ กลมกลืนกันเป็นความเข้มแข็งกับความอ่อนโยนนะครับ มันก็กลมกลืนกันไปครับ